หวัดดีครับพี่น้อง ครัวพี่บ่าวมื้อเช้าวันนี้ครับ แกงส้มปลาสำลีกับย่านัดนะครับพี่น้อง ไปหลาดเมื่อเช้าครับ ได้ปลาสำลีมาสามตัวครับ ปลาแดงมันสองตัว ก็ทอดขี้มิ้นตัวเดียวปลาแดงมันครับ ย่านัดหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง วิธีขูดปลาครับ ไม่ให้เกล็ดมันผ่านนะ ขูดในถุงเลยพี่น้อง ขี้มิ้น หัวเทียม เกลือครับ พริกไทยครับ ทิ่มไว้เรียบร้อย หมักปลาตั้งไว้ก่อนครับพี่น้อง ตั้งหม้อครับ เครื่องแกงส้มครับ เคยใส่ลงไปครับ ละลายให้เข้ากันให้ดีครับพี่น้อง ปรุงแล้วครับ ปรุงรสโดยเกลือ ชูรส รสดี น้ำตาลนะครับ ย่านัดใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำส้มนาวครับ เคล้าให้ปรุงแล้วก็ปลาใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ระหว่างรอปลาสุกก็ตำฉ่าแล้วพี่น้อง เป็นฟองขึ้นราคา เอาพันนี้มั่งว่ายกสักที อ้าย ได้แรงอกพี่น้องเออ ปรุงสุกดีแล้วครับ น้ำส้มนาวที่เหลือราดลงไปครับ เรียบร้อยครับ หอมโชยเลยพี่น้องเออ อ้าย ทอดปลาครับ เอาเกลือไปคั่วในท่าให้มันร้อนก่อนนะครับพี่น้อง แล้วก็เอามันใส่ตั้งให้ร้อนครับ ไม่ให้มันติดท่าครับ ปลาใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ทอดไฟอ่อนๆ ครับ กลับมาเรียบร้อย ไม่ติดเลยเห็นไหมพี่น้อง ยกสักทีแล้วเลย โอ้ย สุดยอด เรียบร้อยครับ ปลาแดงทอดขี้มิ้น มื้อเช้าครับพี่น้อง แกงส้มปลาสำลีกับย่านัด ปลาทอดขี้มิ้น สุดยอดครับ